ทำไมไม่เอากลางแบบนี้ ใส่รถแห่ หรือกลาง Line array ใส่บนรถแห่ครับผมครับแค่หกดอกไม่พอกับความดังในการใช้งานของเราจริงๆครับผม มาครับวันนี้ก็จะพาชมเสียงกลางตัวใหม่ครับผมครับสำหรับรถแห่ขนาดเล็กครับผมก็ก็เป็นอีกหนึ่งงานครับที่ผมออกแบบมาและพัฒนาจากกลาง สิบแปด นิ้วของ เอกซาวด์ มาครับก็มาเป็นตัวนี้ครับผมครับตัวนี้ผมออกแบบแล้วก็มาใส่กับคันปิกอัพเล็กโดยเฉพาะครับแล้วทำไมหลายคนสงสัยครับว่าทำไมไม่เอากลางแบบนี้ ใส่รถแห่หรือกลาง Line array ใส่บนรถแห่ครับผมครับ คือด้วยความดังแล้วก็จำนวนดอกที่ใส่น้อยอย่างเราใส่ตัวเนี้ยก็ถ้าตั้งสองข้างเนี้ยก็ไม่ออกนะครับเสียงกลางอ่ะเพราะว่ามัน phase กันครับผมครับเพราะว่าใบนี้ก็มางี้ครับทำให้ phase มันสวนกันครับทำให้ความดังมันลดน้อยลงหรือทำให้ ดี บี มันน้อยลงแล้วก็ใช้กำลัง power มาดันดอกก็ขาดได้นั่นเองครับหรือตั้งแถวเดียวอย่างเงี้ยมันก็ได้แค่สามใบสี่ใบเองนะครับถือว่าได้น้อยมากแค่หกดอกไม่พอกับความดังในการใช้งานของเราจริงๆครับผมเพราะว่ายุคสมัยเนี้ยรถแห่เนี่ยคนยืนเต้นเต้นกลางแดดที่โล่งแจ้งเงี้ย ความดังต้องเพียงพอจริงครับผมครับเลยต้องมีกลางแบบนี้สำหรับรถแห่โดยเฉพาะนั่นเองครับผมครับคันนี้ผมออกแบบใหม่ทุกอย่างครับผมเป็นคันแรกบอกว่าได้ที่ผมทำใหม่เพราะว่าได้ไอเดียมาจากเสียงกลาง สิบแปด นิ้วของรถแห่เอกซาวด์ครับถือว่าดีมากครับตอบสนองความถี่ได้ดีมากครับผมครับคันนี้ผมก็เลยทำเป็นตัวสามความถี่ mid low horn แล้วก็แหลมสามความถี่ครับเสร็จแล้วก็จะเป็นประมาณนี้ครับผมครับเห็นไหมครับ horn ครับ ก็อยู่ตรงนี้ครับแหลมก็อยู่ตรงนี้นะครับผมสองฝั่งเป็นเสียงแหลมครับผมครับโดยการเราเอาความถี่สูงไว้ใกล้กันมากที่สุดเพราะว่าเราต้องการไม่ให้ phase ครับเนี่ยลำโพงถ้ามันไม่ phase กันเนี่ยเปิดเบาก็ดังครับนั่นแหละคือโจทย์หลักในการทำงานของผมเลยครับผมครับข้างหลังเห็นไหมครับนี่สิบสองนิ้วครับเราพยายามให้ดอกใกล้กันมากที่สุดเพื่อเราจะตัดความถี่ให้ได้สูงที่สุดครับผมครับการวัดตามทฤษฎีเนี่ยต้องจากกลางดอกนี้กลางดอกนี้ครับผมครับอันนี้ก็ได้ประมาณสามสิบ สามสิบสองเซนครับผมสามสิบสองเซนเนี่ยที่ผมคำนวณก็อยู่ประมาณสี่ร้อยครับสี่ร้อย สี่ร้อยห้าสิบประมาณนี้ครับผมเห็นไหมครับว่า horn ครับเนี่ยเราก็เอาตั้งแต่ห้าร้อยถึง สองเค ครับตัวนี้ horn ห้าร้อยถึง สองเค นะครับผมครับแหลมก็จาก สองเค นู่นถึง สองหมื่น เค ครับผมครับทำไมถึงทำแบบนี้ครับผมครับ mid low หรือสิบสองนิ้วเนี่ยเราต้องการให้ทำงานความถี่ที่เขาถนัดเช่นความถี่ mid low ตัวนี้ผมจะตัดแค่หนึ่งร้อยยี่สิบถึงห้าร้อยครับถือว่าแคบมากครับผมครับนั่นคือความถี่ที่เขาถนัดนั่นเองครับผมครับโดย mid low สิบสองนิ้วเนี่ยก็ทำงานแค่นั้นจะไม่ทำงานมาควบ mid ด้วยครับทำให้ลำโพงทำงานผิดความถี่จะทำงานอะไรดีวะประมาณนั้นเองครับผมครับ horn ครับเนี่ยความถี่อย่างเนี้ยเขาเรียกว่าความถี่ปีศาจหรือความถี่ที่พุ่งครับผมครับแรงไม่แรงพุ่งไม่พุ่งอยู่กับตัวนี้ครับผมครับในยุคแรกผมอาจจะเอาตัวนี้ไปตัดรวมที่สองร้อยเฮิร์ตซ์เลยก็ว่าได้แต่ยุคนี้ผมมองแล้วว่าเลวร้ายกับมันเกินไปครับผมครับยุคนี้ปีนี้ผมก็เลยมาแค่ทำงานโซนที่มันถนัดก็คือห้าร้อยถึงแค่ สองเค นั่นคือโซนที่มันทำงานถนัดเลยนะครับผมครับจุดเด่นของ horn ตรงนั้นเลยครับความพุ่งความไกลเนี่ย ยกให้เขาครับผมสำหรับตัวเนี้ยแต่ก็มีข้อเสียอย่างหมายความว่าเนี่ยเปียกกระดาษเปียก horn เนี่ยก็ต้องเข้าใจว่า มันคนละเสียงถึงแม้จะเป็นความถี่เดียวกันจริงครับแต่คนละเสียงครับแต่ในบนรถแห่เนี่ยผมคิดว่าน่าจะไม่ฟังละเอียดขนาดนั้นครับน่าใช้ความแรงเป็นหลักในการยิงครับผมครับเอฟเฟกก็จะทำยากนิดหน่อยครับนี่ snare ก็ดังแบบพุ่งๆนิดหน่อยครับผมครับ <laughs> ประมาณนั้นทีนี้เสียงแหลมครับเนี่ยเสียงแหลมแล้วก็เหมือนเดิมก็ทำงานแค่ สองเค ครับถึง ยี่สิบ เค ก็ถือว่าทำงานที่แหลมถนัดอยู่แล้วสำหรับตัวนี้ครับผมเห็นไหมครับแต่ละโปรเจกต์กว่าจะได้ออกมาเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่ยากมากมีการคิดมีการคำนึงถึงใช้งานแล้วเป็นยังไงครับเก็บปัญหาคันนั้นมาใส่ตรงนี้แก้ปัญหาไปเรื่อยไปเรื่อยในการใช้งานครับให้มองเนี้ยเราจะเหมือนตู้ Line array เลยนะครับเห็นไหมครับสองฝั่งเป็น mid low ตรงกลาง mid ครับผมที่เราทำครับเพื่อให้ตอบสนองความถี่เพื่อลดจุด phase ของมันให้มากที่สุดครับผมครับโอเคครับรอชมครับคันนี้ผมก็จะไปติดตั้งที่อุบลนะครับผมเสียงกลางสองใบแล้วก็เบสแล้วก็จากการเตรียมไว้เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมครับแต่ตอนนี้ ผมขอส่งรถแห่อีกหนึ่งคันก่อนส่งปุ๊บผมก็ไปติดตั้งบนนู่นเลยทำไมต้องไปติดตั้งนู่นครับลูกค้ารถวิ่งยากเช่นรถปิกอัพเนี่ยรถหกล้อขนาดเล็กเนี่ยมันวิ่งมานี่ยากครับผมครับต้องการเราไปติดตั้งให้ก็ขึ้นไปจัดไปให้เลยครับผม